สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ เข้ามาในเมืองนะคะ เป็นเด็กกรุงเทพนะคะ สักวันหนึ่งเราก็มาเดินไอคอนสยามกันนะคะ ก็จะมีตลาด4ภาคกันเลย มีทั้งอาหารผลไม้ เยอะแยะไปหมดเลยว่าใครอยากจะทานอาหารเหนือใต้กลางตกมีหมดเลยนะคะ และนี่คือทุเรียนภูใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่สายทุเรียนที่นี่มีทุเรียนดีมากๆ และแสงไฟสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ดูนั่นดูนี่เพลินกันเลยนะคะ เขาทำซะสวยงามอลังการมากๆเลย ตอนนี้เราเดินไปดูเห็นอะไรเป็นเส้นๆนะคะ ที่แบบลงมามันเป็นน้ำตก ของจริงของปลอมไม่รู้ ขอเดินเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึง ว่ามันเป็นน้ำจริงๆหรือมันเป็นเส้นน้ำที่ลงมาจากในลวดหรืออะไรยังไงนะคะ แล้วก็ชมนู่นนี่นั่นเขาตกแต่งแบบ มีร้านนาร้านช้าง อันนี้ก็น่าจะไปทางงานไทยๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีร้าน ของกินแบบมินิมอลมากๆเลยนะคะ ร้านนี้มีความหลากหลายมากๆ แล้วขึ้นไปด้านบนสุดนะคะ ก็จะมีคำว่าไทยอยู่ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ และเราก็มาชมด้านบนกันนะคะ ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์แบบนี้นะคะ เรามาเดินเที่ยวเดินเล่นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ และนี่คือด้านบนนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยเพื่อนๆ สามารถนั่งกลางแจ้งได้ แต่ตอนนี้ร้อนมากขอลบก่อนนะคะ และบรรยากาศใน ช่วงนี้ เราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ และอยู่มุมสูงด้วย ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ถ้าหากว่าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ